สวัสดีทุกคนครับ ก็ทักทายกันนะสำหรับใครที่เข้ามารับชม เดิมนะครับ อย่าลืมฝากกันกดไลค์นะครับ กด subscribe กันไปด้วยนะ กดกระกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับใครที่รอตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้ก่อนที่จะเข้าเล่นแล้วกัน เขาบอกเว็บที่ผมเล่นวันนี้เขาเปิดให้เล่น มี กีฬาแล้วนะครับ รวมกีฬาข้างในนะผมเล่นให้ดูเลยกัน วันนี้ ก็ก่อนที่จะเล่นนะครับ ผมจะกด พูดตรงคือกดบอลก่อนละกัน มีทุนมา สองพัน นะครับ ก็เดี๋ยวกดไว้สักห้าร้อย ก็เดี๋ยวจะไปดูเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมวิเคราะห์ ที่วันนี้มีเตะนะครับคาราบาวเนี่ยน่าสนใจอยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้ที่เขาเปิดมี อ่าที่เราดูนะครับ ผมจะเล่นแค่สามลีกแล้วกัน เดี๋ยวจะคัดในนี้นะ มาเล่นก็คือ อาจจะมีบอลอิตาลีนะครับซีเรียอา แล้วก็สเปนลาลิก้าครับ แล้วก็จะมีอังกฤษคาราบาวครับนะ อ่าฝรั่งเศส เดี๋ยวต้องดูนะครับ มันก็ อ่าเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวขอไปดูในก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน นี่เลย บ้านผมบอลนะครับ เราไปดู head to head ก่อนเวลาเล่นเล่นยังไง ถ้าวันนี้นะผมบอกก่อนว่าไอตัว อิตาลีเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พูดตามตรงนะ แล้วก็วันนี้มันมันไม่ค่อยมีให้เล่นนะครับ มันไม่ใช่ไม่มีให้เล่นหรอก มันก็เปิดหมดแหละ แต่ผมไม่อยากจะไปแบบมันเยอะดูเลยฮะ เราเอาอันที่เราแบบว่ามั่นใจนะครับ ผมบอกแล้วผมทำอะไรทุกอย่างเล่นเฉพาะที่มั่นใจ อันแล้ววิธีเล่น step นะครับต้องบอกก่อนนะ อันเนี้ยกด กดเดี่ยวมันกดได้เลยเห็นไหมอ่ะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเล่นนะครับ ส่วนใหญ่จะรู้จักกันในพวกแบบยูฟ่าอะไรอย่างนี้นะ แต่อันนี้เราเล่นนะครับ เว็บที่ผมเล่นเนี่ยด้านบนเห็นแล้วนะฮะ Betflix ยี่สิบสี่ ก็วิธีการเล่นจะมีกดตรงนี้นะครับ อันนี้คือกด step นะ mix parlay อ่า จะมีแท็บด้านบนนี่ไง แล้วก็เปิดไปเราเล่นลีกไหน ผมชอบอย่างหนึ่งนะตรงที่เขาย่อมาแล้วเขาย่อยไว้ให้ เขาย่อยตรงตัวนี้ไว้ให้นะ อันนี้คือจะง่ายหน่อย สำหรับใครที่เล่นบอลนะครับ สายบอลก็อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไปด้วย อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ คู่ไหนที่มันน่าสนใจนะ วันนี้ต้องบอกว่าคู่นี้ฮะ บอลใหญ่นะครับ วันนี้ของอิตาลียูเว่เอซีมิลานครับเอซีมิลานเปิดบ้านเจอยูเวนตุส ที่น่าสนใจคือ head to head นะครับ อ่าดู head to head ก่อนในบ้านนะครับเอซีมิลาน อ่าล่าสุดนะครับชนะ สี่สอง อ่าไปเยือนนอกบ้านนะครับ ก็ อันนี้อิตาลีครับด้วยนะ อ่าเอซีมิลานเสมอ เนี่ยมันมันอารมณ์ทรงบอลเหมือนกับว่า บ้านใครบ้านมันหรือเปล่า โอ้ย แต่ไม่นะ แต่ถ้าย้อนกลับไปหลายปี แต่นั่นมันก็ว่ากันเรื่องของหลายปีแล้ว เราต้องดูใน line up ในตอนนี้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ดูฟอร์มในบ้านดีกว่าของเอซีมิลานนะครับ น่าสนใจนะ ต้องบอกเลย ห้าเกม ดู ห้า เกมท้ายสุดนะครับ ชนะไปแล้ว สาม เสมอ สอง นะครับ อ่า ดูราคาบอลกันหน่อย ราคาบอล เปิดเท่าไหร่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูราคานะครับ ก็ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่ เออ ก็ดูนะครับ ราคาถ้าจากในเว็บนะ จากในเว็บเรามาดูคู่ยูเวนตุส กับ เอ ซี มิลานนะครับ เดี๋ยวเลื่อนหา อ่ะนี่เลย แข่งตีสองสี่สิบห้านะครับ อ่ะถ้าเปิดราคาโอ้นี่ในบ้านนะครับ เปิดเสมอเลย ราคาเสมอ อันนี้ยูเว่ต่อนะครับยูเว่ต่อ ก็ถ้าผมมองนะครับ ผมมองอย่างนี้ คือบอลเนี่ยทรงมันไม่ได้ห่างกันหรอก เอาพูดกันตามตรงนะครับ เราดูกันที่บอล ทีมเยือนยูเว่ก็ยิงเยอะใช่ไหม ผมถึงบอกว่าบอลมันทรงมันดูแบบดูไม่ค่อยห่างเท่าไหร่ ถ้าดูจากสถิตินะครับ ชนะสามเสมอสอง ผมไปมองตรงนี้นะครับ เราต้องดูสกอร์สูง อ่า เราไปดูสูงก่อนว่าสูงเท่าไหร่ต่ำเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเค สูงต่ำเราต้องดูที่เต็มเวลานะครับ อันนี้จะเป็นครึ่งแรกนะ ฝั่งนี้นะ อ่า มา ก็ส่วนใหญ่ผมก็ผมก็เพิ่งเปิดมาเจอนะครับ ว่าเขาเปิดให้เล่นนะ อันนี้ เราก็เล่นใหม่มา มาใหม่พร้อมกันเลยนะครับ ทำความเข้าใจพร้อมกัน อันนี้นะครับ เปิดสูงที่สองลูกครึ่ง ผมมองว่า ถ้ากินนะครับ ถ้าเรากะแบบกินชิวๆสองลูกครึ่งนะมีโอกาสสูงนะครับ แต่ถ้าแบบหวังลูก ลูกสามลูกสี่อะไรอย่างเงี้ย เรา เราไปที่ สองควบสามก็ได้นะครับ สองลูกครึ่งควบสามเนี่ย ก็โอเคอยู่ อย่างน้อยยิงได้ครึ่งก็ หนึ่งจุดห้า ผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ เอซีมิลานผมไม่มองตรงที่ว่าสกอร์ อ่า ผมมองไปที่สกอร์สูงนะ ในคู่นี้ ก็เดี๋ยวเราจะมากดแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูคู่ต่อไปก่อน เพราะ head to head มันดูน่าชน เราดูคัดคู่ที่น่าเล่นก่อนนะครับ เราคัดคู่ที่น่าเล่นก่อน อย่างโรม่า โคโตเน่ อย่างเงี้ย ซัสโซโล เจนัว บอกว่าเจนัวช่วงนี้ฟอร์มนี้ป้อแป้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน head to head เป็นยังไงช่วงนี้นะครับ ซัสโซโลล่าสุด ล่อเจนัวไปห้าเม็ดนะ แต่ผลงานออกไปเจออินเตอร์แพ้สามลูกเจอเอซีมิลาน โอเค บอลมันทรงมันห่าง ก็ต้องดูด้วยนะครับ บอล โอ้ แต่เล่นจากโคโตลิโน อูดิเนเซ่เสมอในบ้าน ถ้าบอลต่อลูกครึ่งขนาดนี้นะครับ ลูก เอ่อ ลูกควบครึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ อ๋อ ครึ่งควบลูกนี่หว่า ครึ่งควบลูก อ่ะ เราดูฟอร์มของเจนัวก่อน เจนัวชนะสเปเซีย แพ้เบเนเวนโต เสมอฟิออ ชนะซามโดเรียมา อืม ก็ ถามว่าฟอร์มเจนัวนี่มีแบบแกว่งแกว่งสูงเลยนะครับ มาดูเปอร์เซ็นต์การทำเงินสิ เจนัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม คู่นี้ผมว่ามันมันสามหน้ามันเยอะเกินไป ผมไม่เล่นดีกว่า อินเตอร์ เออเราไปดูอินเตอร์หน่อยแล้วกัน อินเตอร์เป็นไงครับ เล่นนอกบ้าน โอ้โหซามโดเรียในบ้านนี่แกว่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่อินเตอร์น่าจะไม่ยากนะครับหนึ่งลูกราคาที่เปิดมาล่าสุดนี่ ฟอร์มอินเตอร์ถือว่าดีนะครับ ห้าเกมหลังสุดชนะไปสี่เลยหนึ่งลูกถือว่าน่าเล่นครับ ผมจะเอาอินเตอร์ไปในนี้ด้วยแล้วกันนะ โอเคอัตราเปอร์เซ็นต์การทำรายได้ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับหนึ่งลูกน่าจะไม่มีปัญหากับอินเตอร์ อ่าเราได้แล้วนะครับตอนนี้เราจะกดสูงคู่นี้ สูงคู่เอซีมิลาน เรากดต่ออินเตอร์นะครับเดี๋ยวเอาอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งตอนนี้ผมชั่งใจอยู่นะครับระหว่างคู่แมนซีบอลคาราบาวบอลคาราบาวในตัวส่วนใหญ่มันมาเป็นตัวสำรองไง แต่สำหรับผมนะผมให้ทางด้านแมนซีดีกว่า ถามว่าสำรองของแมนซีเนี่ย คาราบาวนี่จะใกล้นี่ตั้งแต่ดูรอบนะครับมันมาถึงรอบนี้แล้วเนี่ย อ่าดูโอ้โหแต่แมนยูชนะร้อยเปอร์เลยนะ อัตราการทำเงิน แต่ใจผมมาไปทางแมนซีไงถึงตัวเด็กมาเด็กปั้นแมนซีมันก็มันก็เก่งอะ แต่แมนยูช่วงนี้ต้องบอกจริงว่าฟอร์มเขามานี้ปฏิเสธไม่ได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าเขามากันแบบชุดไหนแต่แมนยูส่วนใหญ่ชอบมาแบบชุดเต็มนะครับ แต่ถ้าแมนยูลองครึ่งลูกก็น่าสนใจอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะลองครึ่งลูกก็น่าสนใจ ผมคิดว่ามันก็โอเคอะ ก็เดี๋ยวเอาคู่ที่สามเล่นสามคู่พอนะครับเดี๋ยวกดก่อนเรามีทุนมา สองพัน เรากดห้าร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นบาคาร่าต่อนะครับ เออเอาพันห้าปั้นต่อนะ อืมวันนี้ปารีสโหลียงช่วงนี้มาจริงครับแซงไปเลยอะ แซงปารีสขึ้นมาเลยฮะอยู่อันดับหนึ่งตารางเลยนะครับ ลีกเอิง บาซ่าก็เตะนะเตะกับบิลบาวันนี้นะครับ มาขอดูฟอร์มบาซ่าหน่อย บิลเบานี่ก็แบบชนะแพ้ชนะแพ้ นี่มึงมาเป็นกราฟนี้วิ่งปิงปองเลยเนี่ย <laughs> เอาไม่ใช่ไอ้บ้านี่บอลไม่ใช่บาร์นะครับแต่ถ้าราคาต่อครึ่งควบนี้บาซ่าก็น่าสนใจนะครับ บอกเลยว่าบาซ่าน่าสนใจถึงแม้ดูจากฟอร์มแล้วจะแบบมีแกว่งบ้างนะ ไปแพ้คาดิสอย่างนี้โอ้โห เสียหายนะครับแพ้ทีมแบบนี้ คือทรงบอลมันน่าจะห่างอ่ะแต่ไม่เป็นไร อ่ะที่เราดูนะครับตอนนี้บาซ่าก็ไม่ได้แย่นะถ้าดูจากกราฟนะครับแต่การทำเงินบาซ่านี่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้แย่จริง ถ้าดูในในรูปเกมณตอนนี้นะครับ บาซ่าในบ้านเสมอวาเลนเซียโอเคมันมันมันรับได้เสมอวาเลนเซีย ตรงนี้วาเลนเซียมาโหดครับแต่เสมอเออีบาผมไม่ได้ดูด้วยนัดนี้ ชนะฮูเอสกา หนึ่งศูนย์ ฮูเอสกานี่ ได้บาซ่ายิงหนึ่งเม็ดนี่แบบหืดขึ้นคอแบบเนี้ย อืม ฟอร์ม drop ไปเลยนะครับบาซ่า แต่ผมคิดว่าหนึ่งลูกไม่น่ามีปัญหาหรอกหนึ่งลูกน่าจะได้ราคาน้ำน้อยนะของบาซ่านะครับเดี๋ยวเราจะดู อ่าเนื้อน้ำ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยคือลดราคาครึ่งลูกไปยิงลูกหนึ่งโอเคผมว่าโอเคนะ อ่าโอเคผมได้แล้วสามคู่นะครับตอนนี้สามคู่สี่คู่มาได้มาสี่คู่เลยอ่ะผมจะกดไปสี่คู่เลยแล้วกันนะครับ ก็เรากดมามิคาเลแล้ว เราเล่นสูงยูเว่นะครับผมขอกดเอาน้ำน้อยแล้วกัน ผมว่าสามลูกเนี่ยผมน้ำน้อยกินเต็มดีกว่าเพราะว่าสี่ลูกมันไกลไป ถ้าไปเราหวังสี่ลูกกินเต็มมันไกลไปผมขอสักสองลูกครึ่งเนี่ย กำลังสวยนะครับน้ำนี้ มาบาร์เซโลนานะครับเรากดไปที่นอกบ้านนะอันนี้นอกบ้านต่อครึ่งลูกถือว่าสูงแล้วนะครับกับฟอร์มบาร์ซ่าที่แบบ แกว่งไปแกว่งมา แล้วก็อ่าตอนนี้มีอะไรแล้วหนึ่งสอง อ่า อินเตอร์ อินเตอร์ลูกหนึ่งนะครับ ลูกหนึ่งผมว่ามาอยู่แล้วแหละฟอร์มซามโดเรียแย่นะครับ บวกกับ เมื่อกี้นี้มี นี่ตัวนี้ครับคาราบาวครับอ่ะตอนแรกผมว่าใจผมอยากจะไปที่แมน แมนซินะครับแต่ตอนนี้ผมดูแล้วถ้าถ้าพูดถึงอ่ะ ผมว่าผมไปลองทางด้านแมนยูดีกว่า อ่าฟอร์มแมนยูก็ถือว่ามันมันก้ำกึ่งครับแต่ผมว่ามัน ส่วนใหญ่ที่เราดู line up แมนยูนะส่วนใหญ่จะใส่ตัวเต็มมาในบอลคาราบาวครับนะครับ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มเขามาด้วยรออยู่ลองดีกว่าแล้วกัน ใจผมอยากไปแมนซีไงแต่แมนซีตอนนี้ก็เล่นแบบทรงก็ดีขึ้นทั้งคู่ครับบอลมันก้ำกึ่งสามหน้าแต่เราอยู่รองครึ่งลูกเราได้เปรียบเราไปเลยแล้วกัน อยู่รองไปครึ่งลูกนะครับตอนนี้เรากดไปแล้วอ่ะวิธีกดนะครับวิธีซื้อซื้อตรงนี้เลย อ่าเห็นไหมมาแล้วนะครับครบสี่คู่ของเรา เราได้เดิมพันสิบเท่านะครับ อ่าสิบเท่าของตัวเงิน สิบจุดหก ผมจะใส่เลยห้าร้อย สี่คู่ผมผมได้ ห้าพัน เห็นไหม อ่าผมใส่ห้าร้อยนะครับกดเลย ปั๊บ ห้าพันสามร้อยสิบสาม บาทอ่ะผมไม่รู้นะว่ามันจะไปขึ้นตรงไหนนะ สถิติ อ่า เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับกดที่ตั๋ว โอเคซ้ายบนมันขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ก็อันนี้ที่ผม กดเข้าไป อ่ะเช็คราคานะครับตอนนี้ที่ผมกดไปก็คือสูงคู่ยูเว่กับเอซีมิลานนะครับเอซีมิลานเปิดบ้านเจอยูเวนตุสกดไปสองลูกครึ่ง บาร์เซโลนา ต่อนะครับอันนี้คือนอกบ้าน ไปเยือนบิลเบานะครับแอตเลติกบิลเบา กดไปครึ่งลูกได้น้ำ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับส่วนเล่นอินเตอร์ไปนอกบ้านกับซามโดเรียที่ฟอร์มแกว่งแล้วก็แบบฟอร์มไม่ดีนะถ้าพูดตรงๆฟอร์มไม่ดีแล้วส่งบอลมันน่าจะห่างอยู่แล้วช่วงนี้อินเตอร์ แข่งที่หนึ่งอยู่กับ เอ ซี นะครับ แหมมิลานมาแรงนะช่วงนี้ อ่ะแล้วก็กดอีกคู่นึงก็คือไปที่รองนะครับยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ ก็อ่ะ อันนี้มันเรื่องของธุรกิจนะผมผมเชียร์ลิเวอร์พูลผมไม่ได้เชียร์แมนยูหรอกแต่ว่าเราเอาทรงบอลที่แบบว่า เอ่อมีโอกาสนะครับ อ่ะโอเคตามนี้นะครับที่ผม